สวัสดีค่ะ ลูกค้าคะวันนี้พบกับน้องรัฐอีกแล้วนะคะ มานำเสนอนี้เลยรถสวยๆนะคะ ราคาผ่อนก็ไม่แพงค่ะ ปีก็ใหม่ๆก็วิ่งน้อยสำหรับ SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้าคะราคาคันนี้บอกเลยว่าย่อมเยามากๆ ขายแค่เพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท วันนี้รับส่วนลดเงินดาวน์ไปเลยค่ะลูกค้าขา สามหมื่น บาท เหลือขายแค่เพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนค่างวดแค่เพียงเดือนละ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นซันน์พร้อมช่วยคนไทยมีรถขับกลับบ้านปีใหม่นี้ ขับฟรี เก้าสิบ วัน รับเงินกลับบ้านไปด้วย ห้าพัน บาท ยังมาพร้อมกับในเรื่องของโปรโมชั่นยางใหม่ให้อีกด้วย มีชุดแต่งรอบคันให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แถมให้ฟรี ด้านหลังของเขานะคะ ลูกค้าขามีในเรื่องของกล้องหลังมาให้ด้วยนะ ภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะ ไม่อับชื้นค่ะลูกค้าขาไม่อมความร้อนด้วยนะคะ นั่งแบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะคะแบ็คของเขาจะมีคู่หน้านะคะ และเครื่องเล่นของเขาสามารถเล่นในเรื่องของ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ วิทยุ Android นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะคะ แอร์เป็นระบบอนาล็อกค่ะ ลูกค้าขาปรับได้ถึง สี่ ระดับความเย็นนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะกระจกเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าแล้วนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ SUZUKI CIAZ นะพี่นะ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าขาอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ